สวัสดีค่ะคุณสุกรรณ์
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้จ๊ะจ๋ารับคำถามมาจากแฟนรายการของเราค่ะแฟนรายการบอกว่าเขาอยู่ที่จังหวัดหนองคายนะคะในช่วงนี้เนี่ยฝนตกดีอยู่นะคะปริมาณน้ำในแม่น้ำโขงก็มีเยอะนะคะแต่ว่า อยู่ไกลจากที่นานะคะก็คือแม่น้ำโขงเนี่ยอยู่ไกลจากที่นาถ้าจะหว่านข้าวเหนียวในช่วงนี้เนี่ยจะดีไหมคะครู
เอ่อยังพอได้ลูกนะในข้าวเหนียวคือส่วนมากก็จะเป็นกขหกกันที่ทำกันในภาคอีสานนะนะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นข้าวคุณภาพภาคอีสานก็จะบริโภคกขหกนี่แหละเป็นไปเป็นปกติ
ค่ะ
นะเพราะเรื่องหว่านได้แต่ถ้าเกิดว่า แฟนรายการอยากจะทำให้ดีที่สุด นะก็คือทำตั้งแต่เดือน ต้นเดือนกรกฎาคมลูก
ต้นเดือนกรกฎาคม
จ้าต้นเดือนกรกฎาคมเลยเดือนเรื่องเรื่องกลางเดือนมิถุนา
ค่ะ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าหนองคายเนี่ยละติจูดลองจิจูดมันไกลกว่าภาคกลาง นะประมาณหนึ่งชั่วโมง
ค่ะ
เพราะนั้นพายุจะเข้าเร็วและหมดเร็ว
อืม
แต่แต่ถ้าเกิดว่าเราทำตั้งแต่เดือนมิถุนากรกฎาเนี่ยเราจะได้เก็บเกี่ยวข้าวเราช่วงเดือนต้นเดือนพฤศจิกายนซึ่งมันก็จะหมดฝนพอดี
อ๋อแต่ละพื้นที่นี่ทำไม่ไม่เท่ากันใช้เวลาไม่เหมือนกันเหรอคะครูคะ
อ่าคือมันมีข้อกำหนดก็คือว่าเป็นข้าวไวแสงหรือเปล่า
อ๋อ
ถ้าเป็นข้าวไวแสงจะต้องดูวันวันให้ดีเพราะโบราณเขาจะบอกไงเดือนแปดเดือนเก้าหัวข้าวหัวปลา
เดือนแปดเดือนเก้า
เดือนแปดเดือนเก้าหมายความว่าทำก่อนก่อนเข้าพรรษาเราเข้าพรรษาคือกลางเดือนแปดไงลูก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราต้องทำตั้งแต่เดือนแปดเนี่ยนะเดือนเก้าพอได้ หัวข้าวหัวปลาทีนี้เมื่อเมื่อเราอยู่ภาคเหนือภาคอีสานเนี่ย เวลามันจะไวกว่ากรุงเทพหรือภาคกลางประมาณหนึ่งชั่วโมง
ค่ะ
เพราะฤดูกาลมันก็จะเข้าเร็วกว่าประมาณสักครึ่งเดือนถึงหนึ่งเดือน
ค่ะ
เมื่อเข้าเร็วกว่าก็จะหมดก่อน นะวันก็จะสั้นเร็วกว่า
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นข้าวเป็นข้าวไวแสงเนี่ยก็ควรจะทำตั้งแต่เดือนกรกฎาคมขึ้นไปลูก
โอเคนะคะครูมี
มิถุนากรกฎาเนี่ยควรจะเสร็จแล้ว
ค่ะครูมีอะไรจะแนะนำสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่ทำนาอยู่ในภาคอีสานไหมคะสำหรับสภาวะอากาศแบบนี้เนี่ยค่ะ
ปีนี้เป็นปีเอลนีโญนะ
เอลนีโญ
เพราะนั้นเอลนีโญปีนี้เขาคาดการณ์ว่าปีนี้นะจะเชื่อมโยงไปถึงกลางกลางปี ในปีห้าแปดทั้งปีเลย
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดทำ ข้าวช่วงนี้ก็ต้องดูแลนิดนึงถ้าเกิดมีฟ้ามีฝนดูแลให้สมบูรณ์ให้ออกรวงสมบูรณ์ที่สุด นะถ้าอย่าไปปล่อยละเลยไม่ได้ปีนี้
ค่ะ ต้องดูแลให้ดีที่สุด
ดูคันนาคันไร่ให้ดีเก็บน้ำให้เรียบร้อยเพราะว่าถ้าแล้งทิ้งช่วงขึ้นมาถ้าเราไม่ดูแลเรื่องน้ำว่าความชื้นจะไม่เพียงพอจะทำให้เกิดการเหี่ยวเฉาอย่างถาวรจะเสียผลผลิตจ้ะ
ค่ะวันนี้ขอบคุณครูสุกรรณ์มากนะคะที่ให้ความรู้กับแฟนรายการของเราค่ะ
ค่ะยินดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ